สวัสดีครับนะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยครับ นะฮะแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามผมอยู่นะทางต่างแดนนะครับ นะมีหลายๆท่านเลยนะครับนะทั้งเกาหลีนะครับสปป.ลาวนะครับสวีเดนนะครับแล้วก็เดนมาร์กนะก็มียังมีนะครับทักเข้ามาพูดคุยเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าปัญหาพวกนี้นะครับทางญาติพี่น้องเขาก็โดนนะครับแล้วทางตัวเขาเองก็โดนด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นต่างประเทศนะครับในสื่อโลกโซเชียลต่างๆมันก็โยงถึงกันหมดนะครับนะพวกการไปกู้หนี้ยืมสินในแอปมิจฉาชีพอะไรพวกนี้นะฮะ นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันนะวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมนะครับตัวยุทธเองก็นะขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะโชคดีนะครับ นะขอให้โชคดีนะครับกับวันหวยออกนะครับ นะก็สำหรับวันนี้นะครับในช่วงเช้า นะครับผมเข้าไปดูในแชทเพจนะครับเพจ ของผมเองเนี่ยแหละนะครับแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะฝากติดตามด้วยครับพอดีผมอาจจะมีคลิปไปตัดลงที่เพจด้วยนะฮะเมื่อเช้าเข้าไปดูในแชทเพจเนี่ย ประมาณ สามสี่ ท่านนะครับแต่ละท่านก็โดนต่างๆกันไปนะครับแต่โดยรวมก็คือเจอสินเชื่อมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับสินเชื่อออนไลน์ที่เป็นมิจฉาชีพด้วยนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งก็ กลัวนะครับนะเข้าไปสมัครสินเชื่อสินเชื่อหนึ่งนะครับมันก็ลงท้ายด้วยตัวพิโก้นี่แหละนะครับตัวสมาร์ทพิโก้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เออของพวกเนี้ยยุทธเคยได้อธิบายไปแล้วแหละนะครับว่ามันจะมี มิจฉาชีพเนี่ยแอบแฝงนะครับ นะได้ได้แจ้งไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับแต่สำหรับเป็นคนใหม่นะครับไม่ว่ากันนะผมไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วถ้ามีการสอบถามเข้ามายังคงกลัวอยู่นะครับนะให้โอนไปเนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโอนไปก่อนนะครับคือการยกเลิกบ้างอะไรบ้างเนี่ยยกเลิกไม่ได้ก็โดนอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าในกรณีตรงนี้นะครับเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับเขาบอกว่าจะมีวิธีแก้ไขแบบไหนนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นผมผมก็บล็อกไลน์ไปเลยนะครับปิดกั้นการติดต่อทุกอย่างผมขู่ยังไงก็ไม่ต้องสนใจไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะมันไม่ ไม่ตะบี้ตะบันที่แบบ จะข่มขู่อะไรเราให้ได้แบบ นานนะครับนะหมายถึงว่า คือมันไม่ได้เงินก็ มันก็เฉยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสกับพวกหลักฐานนะครับพวกหลักฐานตรงเนี้ยที่เราส่งให้ไปเนี่ยสามารถไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ได้นะครับว่าเราหลงเข้าไปเนี่ยนะกดสมัครในสินเชื่อที่มันเป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะนะฮะจะจะมาแจ้งแจ้งความจับอะนะไม่ต้องกลัวพวกนี้เป็นโจรเป็นมิจฉาชีพ มันไม่ยุ่งกับตำรวจอยู่แล้ว นะครับเข้าใจนะครับนะมันไม่ยุ่งกับกฎหมายไทยอยู่แล้วที่ว่าจะต้องส่งทนายนะ ต้องมีหนังสือฟ้องศาลอะไรเนี่ยผมเคยได้พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัว นะครับ มันยังคงหาเหยื่อรายอื่นต่อๆไปนะครับที่จะให้เราโอนเงินก่อนนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับบล็อกไลน์บล็อกการติดต่อของมันทุกๆอย่างนะครับแล้วก็มีอีกอ่าอีกท่านหนึ่งนะครับส่วนมากก็โดนเป็น แอปกระเป๋ามั่งมงคลมั่งนะฮะน้องผู้หญิง ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องกลัว นะฮะก็พี่ชายเขาเนี่ยทักมาหาผมนะครับทักมาหาผมเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่ สองพัน แรกแล้วนะครับจนถึง เจ็ดหมื่น นะครับ กลัวการประจานในกลุ่มเพื่อนฝูง กลัวการประจานทุกอย่างทั้งในโลก Facebook ในโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่ายิ่งคุณกลัว คุณจะหาแอปไปโปะแอปนู้นแอปนี้นะครับตามที่พี่ชายเขากล่าว นะ ขอคำแนะนำมาจากผมเนี่ยแบบนี้เลยนะครับโปะไปโปะมาจนถึงยอด เจ็ดหมื่น แล้วเช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้ จะเอารถ ไปขายไปเข้าไฟแนนซ์หรือไปจำเนี่ยนะครับเพราะกลัวนะครับเขาบอกว่าพอน้องสาวเขากลัวกลัวมันจะประจานนะครับยิ่งคุณกลัว คุณจะหมดตัว ผมบอกไว้เลยนะครับคุณจะหมดตัวหมดทรัพย์สินทุกอย่าง แม้กระทั่งรถ ที่ดิน บ้าน นะครับ คุณจะหมดตัวทุกอย่างเพราะว่าในกรณีพวกนี้ประสบการณ์พวกนี้ ผมเคยได้สัมภาษณ์กับทุกๆคนหลายๆท่านมาแล้วนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดกับคุณอีกเพราะฉะนั้นแจ้งน้องสาวคุณด้วยอย่ากลัวไม่งั้นคุณจะหมด แม้กระทั่งตัวพี่ชายคุณเองด้วยนะครับเพราะคุณต้องช่วยน้องอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องกลัวหยุดตรงนี้เลยหยุดจ่ายเลยนะครับ นะ หยุดจ่ายยิ่งคุณกลัวนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับปิดกั้นการติดต่อทุกอย่างของพวกมิจฉาชีพนะครับมันจะโทรไปข่มขู่ใครก็แล้วแต่ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราอธิบายพูดคุยกับเขาเองว่าเนี่ยยิ่งโอน นะครับมันก็ยิ่งโผล่เข้ามาอีกทุกๆแอปคุณได้โปะไปเนี่ยโปะไปโปะมาเนี่ยแอปหนึ่งคุณต้องใช้สองแอปถึงจะโปะถึงจะหมดนะครับและอีกสอง ทีนี้มาสี่มาโปะสองดิอย่างงี้ แปดแอปมาโปะสี่ยังไม่พอต้องเอาเก้าแอปสิบแอปนะครับ นะฮะจำไว้นะครับสำหรับคนใหม่นะครับคนใหม่นะนะครับต้องเน้นเลยเพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขาเจอตรงนี้มาหมดแล้วเขาผ่านตรงนี้มาหมดแล้วนะครับแล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับตามในคลิปเก่าๆที่ผมเคยได้พูดนะครับ นะผมเข้าไปดูในแชทเพจแล้วก็นะอยากให้วันนี้เป็นวันที่มันมีความสุขตรงกับวันศุกร์หน่อย นะครับ นะฮะในกรณีตรงนี้รถคุณไม่ต้องเอาไปขายอะไรทั้งสิ้น อยู่ไว้เอาไว้ที่เดิม เอาไว้ขับทำงานนะครับทำอาชีพของเราไป อย่าไปไอ้นี่ถึงขนาดนั้นนะครับมันยิ่งได้ใจพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพมันทำอะไรคุณไม่ได้ผมบอกเลยมันทำอะไรไม่ได้แค่โทรทวงข่มขู่คุณก็ไปแจ้งความเลย เขารู้กันหมดบ้านหมดเมืองแล้วครับทั่วประเทศแล้วเราเป็นคนใหม่นะครับ ค่อยๆศึกษาตามคลิปย้อนหลังประสบการณ์ต่างๆของแต่ละคนย้อนหลังตามที่ยุทธได้พูด โอเคนะครับผมไม่อยากให้ใครต้องเสียไปมากกว่านี้นะครับและไม่อยากให้ใครคิดสั้นด้วยในกรณีที่เจอมิจฉาชีพพวกนี้มันจะได้ใจนะครับ อย่าไปสนับสนุนการจ่ายอะไรต่างๆมันจะมีทุนเนี่ยไปหลอกคนอื่นอีกทั่วประเทศเลยนะครับนะฝากด้วยครับนะฮะ อย่ากลัว อย่าจ่ายหยุดตรงนี้เลยครับโอเคครับสวัสดีครับ